ถ้าเราถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดอยู่ แล้วมีเพื่อนมาส่งสติกเกอร์ให้เรา นาทีเราจะลดลงไปไหม วันนี้เปิ้ลจะมาตอบคำถามนี้นะคะทุกคน กรณีที่เราถ่ายทอดสดอยู่ในหรือว่าไลฟ์สดใน Facebook นะคะ แล้วเพื่อนเข้ามาดูเราหลายคน บางคนก็คอมเมนต์เป็นตัวอักษรบ้างอะไรบ้าง บางคนก็คอมเมนต์ใส่เป็นสติกเกอร์ ยกนิ้วปรบมือหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือบางคนก็ใส่เป็นสติกเกอร์รูปหัวใจรัวๆๆๆเรียงกันหลายบรรทัดอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าจำนวนนาทีของคุณไม่ได้ลดลงนะคะ ไม่เกี่ยวกับจำนวนนาทีเลยจำนวนนาทีของคุณเกิดจากอะไร เกิดจากการที่มีคนเข้ามาดูไลฟ์ของคุณ เข้ามาดูถ่ายทอดสดของคุณ เขาสมมุติว่าคนนึงเข้ามาดูเราตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็ 60 นาทีใช่ไหม 60 นาที 1 ชั่วโมง คุณก็ได้ 1 คนคุณก็ได้แล้ว 60 นาที แล้วถ้า 10 คนมา เขาดูคุณตั้งแต่ต้นจนจบ คุณก็ได้ 600 นาที คิดง่ายๆแบบนี้ แต่ถ้าเขาเวียนกันเข้ามาเข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ยค่ะ เปิดตาบ้างออกบ้าง สลับกันไปเราก็ค่อยมาดูเวลาหลังบ่าย 2ในวันถัดไปที่โฆษณาใน stream นะคะ โฆษณาของเราจะได้จากตรงนี้ จากคนที่เข้ามาดู ไม่ได้เกี่ยวกับคนที่มาคอมเมนต์ การที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ คอมเมนต์คำพูดไม่ดี คอมเมนต์สิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ คนที่ผิดคือคนที่มาคอมเมนต์ ไม่ใช่เราคนที่ไลฟ์ คนที่มาคอมเมนต์ Facebook อาจจะมองว่าถ้าคุณทำแบบเดิมเดิมๆซ้ำๆหลายๆคน เขาอาจจะมองว่าคนนั้นเป็นสแปม เขาก็อาจจะมีการจำกัด session หมดอายุของคนนั้นไป อันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรา เราเป็นคนถ่ายทอดสด เราต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเรา เราต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เรา เราจะได้จำนวนนาทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ 60,000 นาทีนะคะ กรณีที่เพื่อนส่งสติกเกอร์เยอะๆ ถ้าเราไม่ชอบ เก็บเอาไว้ก่อน เวลาคุณไลฟ์สดเสร็จ คุณก็ค่อยไปเลื่อนดูคอมเมนต์ที่คุณไม่ชอบ คุณก็ค่อยไปลบออกก็ไม่เป็นไรนะคะ รักษาน้ำใจกันไว้ก่อน ยังไงจำนวนนาทีคุณก็มีแต่เพิ่มไม่มีลด การส่งสติกเกอร์ก็ไม่ผิดจำนวนของคุณก็ไม่ได้ลดลง แจ้งเพื่อทราบนะคะ ไม่ต้องกังวลใจใดๆนะคะ ขอให้เราทำอย่างต่อเนื่อง มีวินัยสม่ำเสมอ เดี๋ยวเราก็บรรลุเป้าหมาย ขอให้ทุกคนเปิดสร้างรายได้ได้ในเร็ววันนะคะ สู้ๆค่ะ